หมอกลง หมอกลงจัดมาก สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาเปิดประตูบ้านนะคะ เปิดประตูบ้าน หน้าที่ เป็นหน้าที่ เปิดประตู บางวันก็ลืมค่ะ บางวันก็ลืม นี่ต้นมะนาว มะนาวนะคะนี่ มะนาว ออกดอกไปด้วย นี่ ดอกก็ออก ปลูกในท่อนี่มันจะแบบว่า สามารถควบคุมการให้น้ำแล้วก็การออกลูกได้นะคะนี่มะนาว เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ไม่ได้ปลูกขายปลูกไว้รับประทานในครอบครัว แล้วก็แบ่งปันญาติพี่น้องค่ะ